อนนี้อยู่ที่สนามบินที่กระบี่นะคะ ก็รอเพื่อนมารับอยู่นะคะ เมื่อกี้ขึ้นเครื่องบินมา เจอพนักงานต้อนรับเป็นพี่นิ้งกุลสตรีด้วยนางเอกยุค 90 นะคะ ก็ตัวจริงก็ยังสวยมากนะคะ ส่วนที่ดีกว่าพี่นิ้งนั้นนะคะ ก็คือ ลูกเรือหนุ่มน้อย ลูกน้องของพี่นิ้งอีกทีนึงนะคะ ดีมาก ตอนนี้ค่ะ เพื่อนดิฉันก็มารับแล้วนะคะ มาจนได้นะคะ เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะ ผู้ที่ บึกบึนสาวผู้บึกบึนที่สุดนะคะ ในย่านอ่าวนาง นะคะ คือพี่คนนี้นะคะ ใครอยากมาเที่ยวกระบี่ก็ขอเชิญติดต่อพี่นาเดียได้นะคะ #พี่ตึก ตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวจะให้พี่นาเดียพาไปกินข้าวก่อน พี่นาเดียบอกว่าอะไรนะขนมจีนเลยนะ
ขนมจีนโกจ้อย
ขนมจีนโกจ้อย นางก็หลอกเนี่ยหลอกล่อเพื่อนมาเที่ยวอ่ะ
หลอกล่อหลอกล่อใช่
เพราะว่านางก็ไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่ที่นี่
ใช่ โดดเดี่ยวเดียวดายมาก
ตอนนี้อยู่ร้านขนมจีนโกจ้อยค่ะ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เดี๋ยวต่อไข่ก่อน มันอยู่ย่านไหนนะคะพี่
มันอยู่ในเมืองค่ะ
โอเค มันอยู่ในเมืองใจกลางเมือง
ใจกลางหลักเลย
เขาบอกว่าร้านนี้ข้อดีก็คือว่าเพราะว่าผักเขาผักสดเยอะมากนะคะนั่นเอง
ใช่เยอะมาก
นั่นเอง น้ำมาแล้วด้วย นี่ ใครว่างก็มากินได้ จานที่สองนะคะ อยากนำเสนออันนี้มาก ไม่เคยเจอที่ร้านขนมจีน มันคือไชโป๊ ที่เขาไว้ผัดไข่นั่นแหละ ใส่ซะเยอะ เด็กๆชอบ ทุกที่เจอแต่ร้านข้าวต้มใช่ไหมไชโป๊อ่ะ นี่เราเจอร้านขนมจีนดิฉันใส่เหมือนชีวิตนี้ไม่เคยกินมาก่อน เด็ดค่ะ หลังจากที่กินขนมจีนไปแล้วนะคะ ก็โดนหลอก มาขึ้นบันไดวัดนะคะ
ย่อยย่อย
พี่บอกว่า พี่ตึกบอกว่ามาเดินย่อย โอเค ย่อยก็ย่อยอ่ะ ก็สองทางของบันไดจะเป็น ลำตัวของพญานาค เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า อีกไกลไหม ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ถึงได้รู้ว่าวัดนี้ชื่อวัดแก้วโกรวราราม อ่านป้ายมาเมื่อกี้ จริงๆไม่รู้หรอก <laughs>
เวิร์กไหมอ่ะ
ตอนนี้นะคะ ก็โดนหลอกให้มาเดินริมชายทะเลนะคะ
เดินอีกแล้ว หลอกอีกแล้ว
<laughs> ก็พี่เขาก็ present ว่าแถวนี้มันจะมีอะไรนะพี่ปูดำใช่ปะ
ใช่อนุสาวรีย์ปูดำเป็น
มี
signature ที่นี่เนาะ
นี่แหละ ตอนนี้เราก็กำลัง เดินไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้ไกลหรือเปล่า
นิดเดียวเองตรงข้างหน้านี่เอง
โอเค ก็จะไปดูว่าอนุสาวรีย์ปูดำจะได้มาถึงกระบี่ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
มาถึงกระบี่ พี่นาเดียรู้ไหมว่ากระบี่อ่ะเป็นจังหวัดที่ไม่มีผักอะไร
กระบี่เหรอ ผัก
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
เฮ้ยยอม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 
ยอมยัง
ยอมยอม
ไม่มีกระเทียม กระบี่ไร้เทียมทาน
ไปเล่นลงน้ำไหม ลงน้ำไปกระโดดเล่นไหม
ตอนนี้อยู่ที่ ถนนคนเดินที่กระบี่นะคะ ก็พี่นาเดียบอกว่าจะพาไปหาร้านกุ้ยช่าย ที่อร่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พี่บอกว่ามันคืออะไรนะคะเมื่อกี้
อ๋อยาร่วงในภาษาคนใต้นะคะ ก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เขาแกะแล้วก็กระเทาะเปลือกแล้วเนาะแล้วก็เอาเนื้อมาเชื่อมกับ
ไม่เมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์
หัวครก
อะไรนะ
เม็ดหัวครก คนใต้เรียกเม็ดหัวครก
บอกถาม พี่ ยาร่วงคืออะไรพี่บอก
เม็ดหัวครก
คนกรุงเทพงงจ้า
งงลืมตัว
พี่พูดใต้ใส่น้องทำไม ถนนคนเดินที่นี่ก็ไม่ได้ใหญ่เนาะมันก็ปกติแต่ว่าก็จะมีของแปลกๆที่ไม่เคยเห็นเช่นหัวครกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านน้ำชาภูดำนะคะ แล้วเราก็สั่งเมนูที่น่าสนใจนะคะ มันก็คือนี่ อันนี้คือชาเขียวน้ำผึ้ง เราชอบมากเพราะว่ามันแบ่ง ชาเขียวกับน้ำผึ้งชัดเจนมากเลยอะ อันนี้คือสั่งปังปิ้งเนยนมนะคะ คาดว่ามีเนยนมอยู่ข้างใน เดี๋ยวลองกิน
เป็นน้ำข้าว
มันอยู่ข้างในจริงด้วย อร่อยอร่อย นี่เพิ่งจะวันแรกเท่านั้นนะคะ ทริปกระบี่ยังไม่จบแค่นี้หรอกค่ะ ติดตามได้ใน EP 2 นะคะ